เมื่อพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการจัดทำประชามติใหม่มีการเผชิญกับความสับสนและคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจนแต่เชื่อว่าการเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของการกระทำทางการเมืองที่เป็นไปได้ ดังนั้นมาดูวิธีที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ในกรณีที่ยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เสร็จ รัฐธรรมนูญและการยุบสภาการเลือกทางที่มีความเป็นไปได้ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดว่าหากต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวด สิบห้า จะต้องมีการจัดทำประชามติแต่รัฐบาลมีคำสัญญาว่าจะสนับสนุนการจัดทำประชามติและแก้ไขรัฐธรรมนูญดังนั้นมีทางเลือกอื่นอีกตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเลือกนี้ให้คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสิทธิในการเริ่มการจัดทำประชามติเมื่อรัฐบาลเห็นว่าสมควร นับตั้งแต่รัฐบาลภูมิใจไทยเข้ามาดำรงตำแหน่งบวรศักดิ์ อุวรรณโณมือกฎหมายประจำรัฐบาลได้ยืนยันว่าจะต้องทำประชามติพร้อมเลือกตั้งมาตลอดตามสัญญาที่พรรคภูมิใจไทยให้ไว้กับพรรคประชาชนว่าจะมีการลงประชามติพร้อมวันเลือกตั้งอย่างน้อยสองครั้ง ในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์ได้ขออนุญาตชี้แจงต่อรัฐสภาถึงไทม์ไลน์การจัดทำประชามติเขาระบุว่าหากยุบสภาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นวันเลือกตั้งและลงประชามติคือ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขายังระบุว่าเมื่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศใช้แล้วคณะรัฐมนตรีจะมีมติประกาศวันลงประชามติได้อย่างช้าที่สุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นเขาขอให้รัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นภายในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากรัฐบาลตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะมีมติให้มีการจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ข้อตกลงระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนก็จะไม่บรรลุผลและหากยุบสภาก่อนที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาครบทั้งสามวาระร่างดังกล่าวก็จะเป็นอันตกไป การจัดทำประชามติสู่รัฐธรรมนูญใหม่การดำเนินการทันที พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติมาตรา สิบเอ็ด ประกอบมาตรา เก้า สอง สาม สี่ ห้า ระบุว่าหากคณะรัฐมนตรีมีมติว่าสมควรให้ทำประชามติเรื่องใดๆจะต้องหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กก.แล้วประกาศวันลงประชามติในราชกิจจานุเบกษาวันที่ประกาศต้องไม่เร็วกว่า เก้าสิบ วันและไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ หากพิจารณาแล้วเห็นว่าการทำประชามตินั้นใกล้เคียงกับวันเลือกตั้งทั่วไปสามารถกำหนดให้ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งสสได้ต้องไม่เร็วกว่า หกสิบ วันและไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติยกเว้นกรณีจำเป็นด้านงบประมาณหรือเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดทำประชามติในคำถามว่าท่านเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่สามารถมีมติได้เลยตัวอย่างเช่นถ้าคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดทำประชามติคำถามดังกล่าวในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาที่เร็วที่สุดที่จะทำประชามติคือไม่เร็วกว่าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้องไม่ช้ากว่าวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญได้สามครั้ง คือ ครั้งที่หนึ่งเห็นชอบให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ครั้งที่สองให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร ครั้งที่สามหลังจากทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นแล้วให้ประชาชนออกเสียงว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ การทำประชามติครั้งที่หนึ่งและสองอาจดำเนินการพร้อมกันในคราวเดียวก็ได้หมายความว่าแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตกไปรัฐบาลยังสามารถดำเนินการเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ด้วยการจัดทำประชามติครั้งที่หนึ่งแยกกัน ดังนั้นคณะรัฐมนตรีสามารถมีมติให้จัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทันทีไม่ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตกไปหรือไม่เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีโดยตรงและสามารถทำประชามติได้พร้อมกับวันเลือกตั้งดังที่เคยประกาศไว้ ประชามติครั้งแรกสองคำถามยังทำได้หากลงมติแก้รัฐธรรมนูญวาระสามสำเร็จก่อนยุบสภา ในกรณีหนึ่งที่น่าสนใจหากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญพิจารณาร่างดังกล่าวเสร็จสิ้นรวดเร็วและรัฐบาลประกาศยุบสภาในสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สองก็อาจทำให้สามารถทำประชามติเดินหน้าสู่การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้ด้วยคำถามทั้งสองคำถามที่รัฐบาลเคยประกาศไว้ พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติมาตราสิบประกอบมาตราเก้า หนึ่งระบุว่ากรณีที่มีการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้ประธานรัฐสภาแจ้งนายกรัฐมนตรีทราบและให้นายกรัฐมนตรีประกาศวันจัดทำประชามติในราชกิจจานุเบกษาวันที่